สวัสดีค่ะคอนนิจิวะ
สวัสดีค่ะ こんにちはนานานะคะ
โอนะคะ
ช่องของพวกเรานะคะก็ทำเกี่ยวกับอาหารภาษาวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ครั้งนี้นะคะทุกคนนานากับน้องปูเนี่ยอยากที่จะขอบคุณทุกคนค่ะในการที่มีคนมาช่วยกด subscribe ช่องเราถึงหนึ่งร้อยคนนั่นเอ
เย้ก็ขอบคุณนะคะที่แบบอาจจะกดลงเข้ามาหรืออะไรก็ตามก็อยู่ไปด้วยกันนานๆเนาะโอเคก็คือเหมือนจากคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะที่มีคลิปของ
ง อืม เออ
Google Earth นั่นเองก็คือเหมือนกับมีเพื่อนที่ดูช่องเรานะคะจากทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาเข้ามาแล้วก็เหมือนกับแนะนำที่เที่ยวให้กับเราเออ
อืม อืม เออ
ใช่ก็คือเหมือนกับเขาแนะนำว่าเออเนี่ยเราอ่ะน่าจะไปเที่ยวที่นี่นะที่นี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นที่ไหนเนี่ยก็ไปดูกันไหม
อืม อืม ก็ ไปกันค่ะทุกคนอืม
ตึ๊ด ค่ะและที่ที่เราจะไปวันนี้นะคะก็คือเมืองอาตามินั่นเองซึ่งเมืองอาตามินะคะก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดชิซุโอกะค่ะซึ่งการเดินทางเนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะเพราะว่าเราสามารถเดินทางด้วยรถไฟค่ะ
อืม อืม
และสำหรับการเดินทางนะคะจากสถานีโตเกียวไปยังสถานีอาตามินะคะก็สามารถใช้เวลาเดินทางโดยเฉลี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะก็สำหรับการเดินทางเนาะก็ใครที่สะดวกที่สถานีไหนหรือว่ารู้เส้นทางแบบไหนเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ
เอ๊ะน้องปูแล้วที่เนี่ยมีอะไรที่ให้เที่ยวบ้างคะ
เอ่อที่น่าเที่ยวเหรอ อันนี้มันคือค่อนข้างเยอะนะ
อืม
เพราะว่าเท่าที่ปูดูมากับเพื่อนที่ปูเล่าให้ฟังนี่ก็คืออื้อหือเยอะมากเลยที่นี่
อืม อืม ได้เลย
ซึ่ง ที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะก็แน่นอนว่ามันคือออนเซ็นอ่า
โอ้ ออนเซ็นเหรอ
ใช่แล้วคือที่นี่อ่ะคือฮิตเรื่องออนเซ็นมากถึงขั้นว่าแบบลงสถานีอ่ะก็คือมีออนเซ็นแบบให้แช่เท้าเลยอ่ะแต่คือเป็นออนเซ็นแค่แบบแช่เท้านะก็คืออยู่ที่หน้าสถานีอาตามิเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสแวะไปเนี่ยก็ถอดรองเท้าไปแช่ได้เนาะ
อืม ออนเซ็นโอ้โห อืม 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 อืม
อันนี้ก็เป็นเหมือนภาพบรรยากาศนะคะในตอนหน้าสถานีเนาะก็คือเหมือนจะมีคนมานั่งรอแล้วก็แบบจะมีเปิดน้ำแล้วก็ให้แช่ออนเซ็นก็มีนักท่องเที่ยวแบบยังหิ้วกระเป๋าเดินทางกันมาอยู่เลยทุกคน
อืม เอ๊ะเห็นว่าเพื่อนของเราก็ไปออนเซ็นมาด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะเพื่อนของเราก็มีไปออนเซ็นด้วยแต่ว่าไม่ไม่ใช่ออนเซ็นแบบแช่เท้าอย่างนี้นะ
อืม
ก็คือเหมือนเขาไปพักที่โรงแรมหรือเปล่าแล้วก็เออมีออนเซ็น
อืม อ๋อ
อ่ะอยากดูเลยด
อยากีดู
อ่ะก็ที่ที่เพื่อนเราไปนะรู้สึกว่าจะเป็นโรงแรม นี้ค่ะ
นี่อู้
อ่ะ เพื่อนๆคนนี้แนะนำมานะคะว่าการแช่ออนเซ็นเนี่ยมันไม่ได้แช่เอาแค่สบายอย่างเดียวเลยนะทุกคน
อืม อืม
คือมันเป็นการเหมือนกับช่วยบำบัดโรคด้วย ก็คือเหมือนกับเอ่อสามารถลดอาการฟกช้ำนะคะ
อื
แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนเลือด
ม
แล้วก็ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อนั่นเอง อ่าอันนี้ก็เป็นเหมือนภาพบรรยากาศภายในห้องพักนะ ก็คือแบบ ใน Google Earth อะก็คือ
อุ้ย สวยมาก
มีถึงในห้องเลยทุกคน
อืม
เออ สวยเนาะแบบ อันนี้ก็เหมือนเป็นออนเซ็นก็แบบแช่ชิลๆแล้วก็
ใช่ออนเซ็นแล้วก็เปิดหน้าต่างออกไปแล้วก็จะเห็นวิวที่แบบว่ามีทั้งภูเขาทะเลสวยมาก
โอ้สวยมาก ใช่ ก็คือเหมือนเป็น เรียกได้ว่าเป็นออนเซ็นที่มีวิวติดทะเลเลยนะทุกคน
อืมใช่
ซึ่งที่นี่นะคะออนเซ็นที่นี่ก็คือเหมือนกับมีหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็น indoor หรือ outdoor เนาะอาจจะเป็นออนเซ็นแบบ private หรือว่าอาจืจะแบบเป็นสาธารณะแบบเข้าไป
อ ม อืม ใช้ร่วมกันก็ได้เนาะอืม
ด้วยกันก็ได้ใช่ อืม เหมือนกับที่นี่รู้สึกจะมีเมนูประจำ
ยอดฮิตอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่เมนูยอดฮิตที่แบบเอ้ยคนมาที่เนี่ยจะต้องมากินนะ
อืม
ก็แน่นอนว่ามันติดทะเลอะเนาะสิ่งที่พลาดพลาดไม่ได้เลยก็น่าจะเป็นพวกแบบเอ่อปลาเอออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเป็นอาหารทะเล
อืม ปลาไหมอื ม
ซึ่งเหมือนกับที่นี่เขาจะฮิตเป็นเมนูแบบปลาตากแห้งอะไรอย่างเงี้ยทุกค่น
ใช แล้วภาษาญี่ปุ่นนะคะก็จะเรียกว่าฮิโมโนะนั่นเองค่ะทุกคน
อืม อ่าฮิโมโนะนั่นเองเนาะ
อืม
แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ชอบกินปลาไม่ชอบกินซีฟู้ดแบบไม่เอาเด็ดขาดเลยนะก็โอเคมีตัวเลือกให้นะคะเพราะเพื่อนเราเนี่ยมีโอกาสได้ไปร้านนึงมาเขาแอบกระซิบมานะคะว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่คนไทยไปค่อนข้างเยอะเลย
<laughs> อืม อืม อื ม
อ่าก็เดี๋ยวไปดูหน้าร้านกันตอนนี้นะคะก็อยู่หน้าร้านเนาะแต่ว่าใน
โอเค เนาะ อืม
Google Earth เนี่ยเหมือนจะเข้าไปดูในร้านไม่ได้
อืม
อันนี้ก็เหมือนเป็นบรรยากาศร้านคร่าวๆเนาะทุกคน รู้สึกว่าร้านนี้จะมีเว็บไซต์ด้วยนะโฟมีโอกาสได้เข้าไปดูเว็บไซต์ของเขาอันนี้เหมือนเป็นเมนูที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเรากินป่ะเหมือนเห็นถ่ายรูปมา
อืม ใช่อันนี้น่ากินมากเลยเนาะเมนูนี้ก็คืออาวาบิโนโคคิรุนั่นเองแล้วก็
อืม
บีฟูชิชูนั่นเองทุกคน
มันคืออะไรอะคะ
ไอ้บีฟูเนี่ยค่ะบีฟูก็คือวัวใช่ไหมชิชูก็คือเหมือนซอสของมันที่ราดอยู่ข้างบน
อืมอืม อ๋อ
น่ากินมาก
เออเออตอนแรกมองเหมือนแกงกะหรี่เหมือนกันเนาะใช่ใช่ใช่
เออใช่ใช่จริงๆมันคล้ายๆแกงกะหรี่แต่ว่าคล้าย
อ๋อ ก็ร้านนี้ก็คืออาหารค่อนข้างหลากหลายเนาะแบบ
ๆอืม
เหมือนออกแนวจะฟิวชั่นออกจะตะวันตกหน่อยๆใช่
ใช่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 แบบไม่ไม่ใช่ญี่ปุ่นจ๋า
อืมไม่ได้ญี่ปุ่นจ๋าก็นักท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ก็สามารถมากิน่ได้ค่อนข้างจะถูกปากใครหลายๆคนเลย
อืม ใช อืม
โหแล้วก็ร้านนี้เหมือนมีคอนเซปต์มี history เยอะมากเลยนะ
ใช่ในเว็บไซต์เนี่ยก็จะเขียนค่อนข้างละเอียดว่า background เนี่ยเกิดขึ้นมาในช่วงเอ่อโชวะที่ สิบเอ็ดเลยนะคะในปี หนึ่งเก้าสี่หก คือเขียนละเอียดมากคือ
อืมอืมอืม
ในตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีวัตถุดิบที่แบบว่าเลิศหรูฮารุฮาราลูกค้าก็ยังไม่เยอะมากแต่ว่าตอนนั้นก็ทำด้วยความ ใส่ใจทำด้วยความรักก็ทำให้ร้านเนี่ยดำเนินการมาได้ถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะทุกคน
อื มก็สำหรับใครนะคะที่มีโอกาสได้ไปเนี่ยก็ไปลองกันได้นะแล้วมารีวิวด้วยว่าคนไทยเยอะจริงๆหรือเปล่าแล้วก็อืมต่อไปเนาะก็น่าจะพลาดไม่ได้แล้วแหละจุดเช็คอินสำคัญ
อืม ใช่นั่นก็คือ
อ่าทะเลอาตามินั่นเองค่ะ
โอ้ยอยากเห็นอ่ะ
ก็คือเหมือนกับใครมาที่นี่ก็เหมือนน่าจะเห็นก่อนเลยป้าว่ามันมีทะเลใช่ไหม
โอ้ ใช่ อืม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของทะเลอาตามินะคะ ในรูปอาจจะเออใช่ในรูปอาจจะดูไม่ค่อยมีคนนะแต่ว่าอยากจะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงท่องเที่ยวเนี่ยก็คือ
สวยมากเลยอ่ะ อืม อืม คนเยอะเหรอ
คนเยอะมากเลยนะเขาบอก
โอ้
ก็คือเหมือนกับทุกคนก็เหมือนทะเลทั่วไปอ่ะเหมือนทะเลที่ไทยก็คือเหมือนกับมีคนเข้ามาแล้วก็แบบเออมานั่งริมชายหาดเล่นน้ำทะเลมานั่งทำกิจกรรมกันนะคะแล้วก็
อืม อืม
นอกจากนี้นะตอนกลางคืนเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการจัด light up กันถึงสี่ทุ่มเลยอืมก็คือเหมือนจัดแสงสีเสียงเนาะแล้วก็แบบอารมณ์เหมือนประมาณว่าแบบถ้าเกิดว่าเป็นคู่รักเนี่ยเขาก็มีแบบเออมานั่งกระหนุงกระหนิงกันอะไรอย่างนี้เออแล้วก็อืมตรงนี้ตรงนี้มันจะมีแท่นลอยตรงกลางรู้สึกว่าจะมีเหมือนเคยจัดเทศกาลใช่ไหม
อื ม อืม อันหนึ่งกันอะไรอย่างนี้เนาะอืม อ๋อ
ใช่ใช่ก็คือเหมือนกับที่นี่อ่ะถ้าเกิดว่าพูดถึงไม่ได้เลยก็คือส่วนของเทศกาลนะคะ
อืม อืม
เขาเรียกว่าเทศกาลดอกไม้ไฟนั่นเองอืม
อืมนั่นเองที่ญี่ปุ่นนะคะก็จะเรียกว่าอาตามิไคโจฮานาบิไทไคนั่นเองค่ะทุกคนเพราะอันเนื่องด้วยมาจากเออเกิดเหตุเขาเรียกอุทกภัยของประเทศญี่ปุ่นที่มีบ่อยๆใช่ไหมอย่างเช่นน้ำป่าเนี่ยไหลหลากลงมาแล้วก็ฝนตกหนักทำให้ดินถล่มอะไรเงี้ยมันก็เข้าแบบเขาเรียกว่าอะไรเข้าท่วมเอ่อบ้านเขาใช่ใช่
อื ม อืม พื้นที่ใกล้เคียงอืม
ทำให้แบบไม่สามารถจัดอันนี้ได้ยังไงก็ขอให้ที่นั่นนะคะแบบเหตุการณ์เราก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเรามีภาพบรรยากาศมาให้ดูเออ
เอ้ย ดีจังอยากดู วันนี้นะคะก็ถือว่าแบบเหมือนได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกแล้วจริงๆเลยอะสนุกมากเลยมีภาพแบบตื่นตาตื่นใจเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ก็คือรอบเนี้ยจะเหมือนจะดีกว่ารอบที่แล้วก็คือรอบที่แล้วอ่ะเราไม่รู้ไงเราก็แบบเปิดไปเองแบบหากันเองใช่ไหมแต่ว่าเหมือนรอบเนี้ยเรามีคนกำหนดรูทเส้นทางมาให้แล้วนะคะ
ใช่ อืม อืม อืมใช่
ก็สำหรับใครนะคะที่มีที่ไหนที่เที่ยวที่ไหนเนี่ยแนะนำก็สามารถแนะนำเพื่อนทีกันเข้ามาได้นะ
อืม อืม โอเคค่ะอืม
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปค่ะก็สำหรับวันนี้ก็
อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเพื่อนทีด้วยนะคะ
เพื่อนทีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย